เอาละค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ soomnyvivii แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม lifeisagame นั่นเองครับผม และได้ข่าวมาว่านะคะเกมนี้เนี่ยก็คือเราก็ต้องใช้ชีวิตไปแล้วก็เลือกสายงานถูกไหมไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เป็นอะไรงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน let's go เริ่มแรกมานะคะพวกเราก็จะกลายเป็นเด็กน้อยน่ารักน่ารักที่มีชื่อว่าซูซี่ค่ะเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่าน้องซูซี่เนี่ยจะใช้ชีวิตไปได้ไกลแค่ไหนแรกเริ่มเดิมทีซูซี่ก็จะต้องให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงก่อน มาจะซูซี่เดี๋ยวพ่อกับแม่จะเลี้ยงหนูเองนะลูกโอ้ซูซี่ที่น่ารักของพวกเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ได้ดีแน่ๆซูซี่ลองเล่นรถดูไหมลูก ฟรีสนุกมากเลยค่ะพ่อ เมื่อเราอายุประมาณ3ขวบนะคะซูซี่ก็มีความใคร่รู้ซูซี่มีจินตนาการแล้วก็มีความฉลาด ตอนนี้ซูซี่มีทั้งจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ฉลาดไปในตัวนะคะทุกคน ทั้งเลี้ยงน้องทั้งวาดรูปก็คือฉลาดมากแกฉันฉลาดมากเว้ยตอนนี้ได้เวลาที่เราจะเลือกแล้วค่ะว่าเราจะทำอะไรศิลปะละกัน ซูซี่ได้เป็นนักศึกษาที่เรียนด้านศิลปะอุ๊ย เอ๊บเอ๊บ นี่ ทักษะของศิลปะซูซี่นี่คือแบบยืนหนึ่งค่ะทุกคนพร้อมกับได้ friend ด้วยจะมีเพื่อนมากมายมาค่ะเพื่อนๆคะซูซี่อยากจะคุณครูสวัสดีค่ะบางทีเนี่ยในวัยเรียนเราก็ไม่สามารถหลีกหนีได้นะคะว่าเราจะอุ๊ยตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงวัยของการเป็นนักศิลปะเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพวาดโอ้ฉันวาดแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเก็บเงินก่อนแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยการเงินการงานมันก็ค่อนข้างที่จะทำยากนะคะทุกคนแต่เราจะไม่ท้อค่ะถ้าเราท้อเราจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตอ๋อ นี่มันลูกแมวนี่ดอกไม้ ฉันซื้อแบบราคาถูกแล้วกัน รถ ไม่มีเงินหรอก ไปค่ะทุกคนตอนนี้ซูซี่ต้องขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไปตามหาครอบครัว ในวัยทำงานของซูซี่ซูซี่ได้เป็นจิตรกรระดับโลก และโอ้ย ผู้ชายเต็มเลยอะแต่ โอ้ยรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วนะ คนนี้แหละที่ใช่ ไม่รับรักฉัน อกหักแล้วค่ะ ทำยังไงกันดีกันทุกคนซูซี่อกหักหนักมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะชีวิตแบบไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้อย่างแน่นอนในช่วงบั้นปลายชีวิตของซูซี่นั้นเอ้ยนี่อะไรอ่ะ ฉันจะกลายเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีสไตล์ฉันยังคงทำงานอยู่ในแกลเลอรี่ เก็บเงิน แต่ความล่าช้าในการหาเงินก็จะมากขึ้นนะคะทุกคน ทำงานนิดนึงแต่ตอนนี้เราวาดรูปดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินนะคะแต่ว่า ไม่เป็นไรซูซี่เชื่อค่ะว่าซูซี่จะต้องทำได้ ภาพวาดพวกนี้ก็จะเป็นภาพวาดที่ซูซี่ทำเองทั้งหมดเลยนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะเมื่ออนาคตมาถึงซูซี่จะต้องเป็นคนที่ดีเยี่ยมแน่ๆ ในตอนนี้ซูซี่จะต้องซื้อบ้านแล้วค่ะ ซูซี่ก็ซื้อบ้านแล้วก็เงินติดลบฉันเริ่มแก่ชราหัวงอก ยังไม่งอกมากก็งอกเล็กน้อย ฉันต้องการเวลาค่ะทุกคน ซูซี่ต้องการเวลา อ๋อสวัสดีเพื่อน โอ้โหมีขอทาน ไม่มีกำลังที่จะให้เงินใครแล้วค่ะช่วงชีวิตของเราใช้มาได้ด้วยดีนะเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่ว่า สุดท้าย เราก็ตายอย่างโดดเดี่ยว ชีวิตมันเศร้ามากอะฉันไม่ได้มีแฟนสักคนลูกฉันก็ไม่มีฉันใช้ชีวิตอยู่ในห้องคลุกกับการวาดรูป และเป็นจิตรกรตามที่ฝัน แต่สุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่งานอดิเรก ฉันจำเป็นจะต้องกลับไปทำงาน ที่ฉันไม่ได้รักฉันเริ่มห่างไกลจากเพื่อนและเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวมากจนคิดว่านี่ก็คงเป็นชีวิตที่ฉันเลือกแหละเพื่อนๆทุกคนต่างมีแฟนต่างมีคนรักแต่ฉันกลับจะต้องอยู่คนเดียว อย่างโดดเดี่ยว ไร้คู่เหมือนกับช้อนที่ไม่มีส้อมผู้คนเริ่มนินทาฉัน ว่าทำไมฉันถึงใช้ชีวิตแบบนี้ ฉันรู้สึกหนาวเหน็บไปถึงหัวใจ ไม่จริงอ่ะฉันก็ใช้ชีวิตมาได้ด้วยดีนี่ฉันรู้สึกเศร้าและเหงา <sighs> ชีวิตที่ผ่านมา ทำไมฉันถึงทำแบบนี้กันนะถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะไม่เลือกเส้นทางนี้เลยท้ายที่สุด ซูซี่ก็ตายเพียงลำพัง <sighs> ชีวิตที่ตายเพียงลำพัง มันช่างเศร้าสร้อยเหลือเกินค่ะทุกคน ฉันจะย้อนเวลากลับไปในวันแรก ฉันจะทำให้ชีวิตของฉันไม่กลายเป็นแบบนี้ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ นี่สินะ ฉันคงขลุกอยู่แต่กับงานศิลปะมากเกินไปฉันหวนคิดกลับไป เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ล่ะ แล้วถ้าเกิดวันนั้น วันที่ฉันเริ่มวาดรูปถ้าฉันไม่วาดมันล่ะถ้าคนคนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนของฉันถ้าทุกอย่างมันเริ่มต้นด้วยการที่เราไม่รู้จักกันทั้งๆที่พ่อแม่ของฉันก็เลี้ยงฉันมาดีแท้ๆฉันยังไม่พร้อมที่จะจากไปฉันขอเริ่มใหม่อีกครั้งค่ะทุกคน ไม่เป็นไร ทีนี้แหละเราจะต้องประสบความสำเร็จได้แน่ๆพี่ปางขอเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนไปค่ะซูซี่เชื่อมั่นในตัวเอง และหาหนทางที่ดีที่สุดให้ได้ตอนนี้ฉันจะกลายเป็นคนใหม่ ซูซี่ที่รักพ่อรักแม่ฉันต้องมีแฟนในบั้นปลายของชีวิตให้ได้ พ่อคะเลี้ยงหนูดีๆหน่อยค่ะ ได้เลยจ้ะลูกเดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงหนูให้ดีอีกครั้งหนึ่งเลย พ่อคะหนูอยากเล่นของเล่น เอาเลยลูกเก่งมาก ตอนนี้นะคะเราก็จะเพิกเฉยต่อเด็กค่ะทุกคนเราจะวาดรูปอีกครั้งหนึ่งอุ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรเพิกเฉยกันนะ มาเด็กเราไม่ควรเพิกเฉย นี่มาตอนนี้เราเป็นเด็กฉลาดชาติเจริญแล้วค่ะ เราจะต้องเน้นสุขภาพไป เน้นสุขภาพครับทุกคน ตอนนี้นะคะซูซี่คิดว่าซูซี่ต้องเรียนหนังสือหน่อยค่ะทุกคน เรียนหนังสือนี่มันยากจังเลยอะไม่เรียนแล้วกัน ศิลปะเพื่อนไม่เอาเหรอ แล้วแต่นะฉันก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับแกนักหรอกเอ้ย แล้วตอนนี้เนี่ย กลุ่มนี้ล่ะเป็นยังไง คุณครูคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ชีวิตของซูซี่ก็ต้องราบรื่นแหละทุกคนคะดูสิคะตอนนี้ซูซี่โอ้โหถึงจะเรียนหนักอะแต่ว่านี่ฉันก็เตะฟุตบอลได้ และ เราก็จำเป็นที่ต้องหาเงินนะคะทุกคน สุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ตอนนี้ซูซี่ได้อยู่มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ บอกเลยว่าน่องไก่อร่อยมากเพื่อนหวัดดีจ้าเฮ้ยสุขภาพก็จำเป็นเงินก็จำเป็น แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราต้องเรียนให้จบนะ แล้วตอนนี้ฮัลโหลเพื่อนเธอทำงานอะไรหรอตอนนี้ฉัน กำลังจะไปเดทน่ะรถไม่เอาค่ะซูซี่ชอบวิ่งคนเดียวต้องทำได้สิซูซี่จะต้องมีแฟนให้ได้เลย อุ๊ยผู้ชายคนนี้แหละ จะมีแฟนแล้ว คุณครับแต่งงานกับผมนะครับ ได้เลยค่ะ ตอนนี้พวกเราเป็นคู่รักที่ใส่วัยรุ่นชอบมาก สตีเฟนคะเรามาออกเดทกันหน่อยดีไหมคะ ได้สิครับแล้วแต่คุณเลยคุณอยากได้อะไรเนี่ย ขับจักรยานกันนะคะ โอ้ คุณท้องเหรอครับซูซี่ ใช่แล้วค่ะฉันท้อง ขอให้คุณโชคดีนะครับ โอ้ที่รักลูกของเราเนี่ยรักคุณมากเลยนะ ฉันก็รักคุณค่ะสตีเฟน ฉันจะช่วยเหลือสังคม ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีเงินก็ตามตอนนี้ ฉันได้เป็นคุณครูแล้ว นักศึกษาคะ ถึงแม้ว่าฉันจะเหนื่อยฉันจะท้อแต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็ยังมีคุณนะคะสตีเฟน สุขภาพต้องมาก่อน ฉันยังคงรักงานอดิเรกของฉันและราเมง ทุกๆอย่างที่ฉันทำในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันทำให้ชีวิตของฉันราบรื่นที่สุดอ๋อแล้วฉันก็คิดว่า เราไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านหรอกค่ะเราอยู่บ้านของคุณก็ได้สตีเฟน ตอนนี้พวกเรากลายเป็นขอทานยากจน ฉันต้องการเวลาอีกสักหน่อย ฉันขอโทษนะคะสตีเฟน พวกเรา ใกล้จะหมดเวลาแล้วสตีเฟนผมต้องลาคุณไปก่อนฮะซูซี่ ฟังวิทยุยังพังเลยอะคุณแม่คะ เอาหลานไปเลี้ยงให้หนูหน่อยนะคะ โถ่เอ้ย ไอ้ลูกทรพี หลานฉันก็ต้องเลี้ยงให้ อ๋อ คุณแม่ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงหลานให้หนู และตอนนี้เนี่ย ฉันก็ไม่เหลือเวลาในชีวิตอีกแล้ว คนรักฉันก็ไม่อยู่ สุดท้าย ฉันก็ต้องตายลำพัง ความฝันที่จะมีแฟน ก็คงได้เพียงแค่มีแฟนเท่านั้น <laughs> ฉันทำอะไรผิดไป ฉันพลาดตรงไหน ฉันก็เป็นเพียงแค่คุณครูเงินเดือนอัตราจ้าง ฉันใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยง แต่สุดท้ายฉันก็ไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่บาทเดียว <sighs> ฉันไม่มีเวลาแม้กระทั่งทำงานอดิเรกที่ฉันรักด้วยซ้ำ คุณแม่คะ คุณแม่อย่าไปนะคะ คุณแม่อย่าไปทำงานเลยนะคะ อ๋อ สเตซี่ลูกรัก ถ้าแม่ไม่ทำงาน แม่ก็คงไม่มีเงินมาเลี้ยงลูก และก็คงไม่มีเงินมาจุนเจือครอบครัว พร้อมกับสตีเฟน สตีเฟนคะ ที่รัก เลี้ยงลูกของเราให้ดีนะคะ ฉันจะไปต้องเป็นคุณแม่ที่เลือดเย็น ไม่นะคะคุณแม่ อย่าไปทำงานเลย สุดท้ายคนรอบข้าง ก็หาว่าฉันเป็นคนใจร้าย ฉันไม่ใช่คนใจร้าย ฉันแค่นึกถึงครอบครัวมากเกินไปเท่านั้น ฉันทำอะไรผิดพลาดไปอีกแล้วสินะ สุดท้ายแล้ว ซูซี่ก็ตายคนเดียว อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน <sighs> นึกถึงวันเก่าๆนะ วันที่เรายังได้อยู่กับสตีเฟน ถ้าในวันนั้นฉันไม่ทำงานหนักเกินไป พวกเราคงมีเงินซื้อบ้าน และสตีเฟนก็คงไม่ตายไปแบบนั้น <laughs> Life is game จริงๆทุกคน <laughs> เศร้ามากอ่ะล่ะค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกม Life is a Game ในวันนี้นะคะ ชอบกันหรือเปล่าสำหรับน้องซูซี่เนาะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างนะคะ แล้วถ้าใครอยากดูต่อเนี่ยก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเช่นกันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และวันนี้พี่ปางกับน้องซูซี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเกมนี้นะคะไม่ได้มีแค่อาชีพ 2-3 อาชีพมีหลายอาชีพมากๆเลยค่ะ งั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากดูอาชีพอื่นอีกเนี่ย หรือว่าอยากดูว่าน้องซูซี่ ถ้าเกิดว่าเขาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ เดี๋ยวเราติดตามไปใน EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย